ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพนด้างับงับซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft EP ที่1กันแล้วนะคะ เย้เอาชีวิตรอด100 วัน จากวันที่0กลายเป็นวันที่1ออกไปตัดไม้กันดีกว่าไม้ขาดแคลนเหลือเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับฟูสวัสดีครับ ตัวเชียอะไรก็ไม่รู้ ล่วง โอ้ยชิโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้เชดโอ้ โอ้ มาเร็วๆโอ้ โอ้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  ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่ไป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 โอ้ยโอ้ย อ้อ อิ่มอร่อย ออกมานี่เลยเว้ยเอ้ยมานี่มึงอ่ะเออมึงอ่ะมานี่เลยเออเอ้ยเอ้ยโอ้ยติด ติดเค โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้อะไร เอาชีวิตรอด100 วันเราจะทำได้ไหมไปดู แล้วไม่พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว โอ้ โอ้บินเหรียญ บินเหรียญ เล่นน้ำเฉยๆครับโอ้ยติดโอ้ยติด โอ้ยติดโอ้ยติด ส้น พวกเราก็กด ต่อเต่าฮะ แล้วจะขึ้นยังไง กูลงมาแล้วกูจะขึ้นยังไงโอ้โห สุดยอดเลย แล้วขึ้นยังไง โอ้ยหน่มน้ำแม่ง ฝนตกเลยเนี่ย เปล่า ไม่ได้ถาม โอ้ยโอ้ยซอมบี้โอ้ย โอ้ยมานี่เก็บไข่ทำไม โอ้ยโอ้ย ทำไม ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ ไข่10 ฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกมันโต๊ะไอหมู เอ้ย เอ้ย เป็น สุดยอดเลย เฮ้ย เป็น เนื้อซอมบี้เนื้อซอมบี้ โอ้ โอ้ my god ได้ยินเสียงผมไหมน่ะ อย่าลงไปเด้อลงไปหน้าแหก ไม่ลงไปละลงไปหน้าแหก ขึ้นหลังคายังไงวะ เนี่ยขึ้นไม่ได้ตัวเตี้ยเกิน เฮ้ย อย่า มันต่ออีกบล็อกนึงใช่เปล่า บล็อกทองแม่ม อย่าโอ้ จะฆ่าตัวตายไปเลย โอ้ยเสียงแล้ววะ โอ้เชิด เออ ขึ้นยังไม่รอดเลยจะให้ดูรีวิวสัก เออ ไม่ได้ ขึ้นหลังคาได้แล้วเย้สุดยอดไปเลย ขึ้นนี่ขึ้นต้นไม้ได้ปะ เออเย้ขึ้นได้แล้วมันกลับอ่ะเอ้ย เอ้เป็นไงล่ะโคตรเจ๋ง โคตรโคตรโคตร เจ็บ get out เอา โอ้โอ้อะไรเว โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ปายาอา ปายาอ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 าแล้วของกูอยู่ไหนก็ไม่รู้ เย็ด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 ตูม เล่นเอฟเฟกต์เองเออเอง เนี่ยแหละคนไทย แล้วเสื้อ ไม่มีอ่ะเอากางเกงไปก่อนละเสื้อ ทำเกินไปไม่รักอย่างเธอจะไปชาที่ไหน ใจเกินรัก มีใครหายตะโอนตะโอนตะโอ โอ้ นานละ ให้ให้ ตะโอนตะโอนตะโอนเพลงอะไรครับ ตะโอนตะโอนตะโอ พ่อใครวะเนี่ย อย่าล้อชื่อพ่อแม่กันนะคะมันไม่ถูกต้อง แล้ว อย่า ลง Let's go ค่ะใครไปเหยียบข้างเป็นไมโซ ปลูกไม้แล้วไปเลยลอยโลอะไรอะ อะไรนะครับ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดีในเราบอกอะเล่นอะไรดีเล่นอะไรดีเดี๋ยวผู้ติดตามถึง50เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์นะครับลงไลฟ์สด อ่ะจบคลิปกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าคอแห้งละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะเพื่อนๆแล้วเจอกันนะ